ท่ามกลางการเล่นของเด็กๆที่มาเล่นร่วมกันในยามเย็นเช่นนี้ครับ ก็เราเป็นผู้สูงวัยก็นั่งดูเด็กๆ เสียงอึกกระทึกครึกเจี๊ยวจ๊าวกัน โอ้ น่าสนุกนะฮะ นี่คือสีสันของชีวิตที่เราสามารถพบกับความอบอุ่นได้ในสังคม ณ บริเวณตรงเนี้ยเป็นลานสาธารณะออกกำลังกาย น้องๆ เด็กตัวเล็กๆ ก็จะมาวิ่งเล่นกัน น่าชื่นใจครับพี่น้องที่เคารพครับ และสำคัญที่สุดเรานั่งดูเขา เราก็นั่งทำธุรกรรมทางออนไลน์นะครับ ในการศึกษาแนวทางเรื่องการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อจะให้ก่อเกิดรายได้ ซึ่งอยู่ที่ไหนก็ทำได้โดยทำผ่านมือถือนะครับ